กรมส่งเสริมการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ริเริ่มโครงการมีเป้าหมายที่จะพัฒนาคนรุ่นใหม่ ที่มีใจรักการเกษตร ให้รู้จักบริหารจัดการการเกษตร ด้วยนวัตกรรม และเทคโนโลยีสมัยใหม่ เพราะเชื่อว่าคนรุ่นใหม่มีความคิดสร้างสรรค์ สามารถต่อยอดไปสู่การเป็นผู้ประกอบการที่สามารถพึ่งพาตนเอง และเป็นผู้นำทางการเกษตรในท้องถิ่นสืบต่อรุ่นพ่อรุ่นแม่ได้ โดย Young Smart Farmer ทำหน้าที่เป็นจุดเชื่อมโยงเครือข่าย แลกเปลี่ยนเรียนรู้เกษตรกรรุ่นใหม่ Young Smart Farmer ทั่วประเทศ เพื่อพัฒนาพื้นที่ให้พร้อมเป็น จุดแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านการเกษตร และตอบโจทย์ความต้องการในระดับพื้นที่ได้อย่างแท้จริง เสมือนแหล่งถ่ายทอดความรู้เฉพาะด้านทุกสาขาการเกษตร สามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้เทคโนโลยีสมัยใหม่ นวัตกรรม หลักการธุรกิจเกษตร การผลิต การแปรรูป และการตลาด ตลอดจนห่วงโซ่อุปทานเพื่อให้ขยายผลไปสู่ชุมชน เชื่อมโยงสู่กลุ่มเกษตรแปลงใหญ่ในพื้นที่และการตลาดยุคใหม่ต่อไป ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สำนักงานเกษตรจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ดำเนินการอบรมเกษตรกรรุ่นใหม่ Young Smart Farmer โดยนางจิราภาพิมพ์แสง หมู่ แปด บ้านกุดค้อง ตำบลฆ้องชัยพัฒนา อำเภอฆ้องชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งได้ผ่านการอบรมและมีการพัฒนาศักยภาพเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน โดยนางจิราภาพิมพ์แสง มีบทบาทในฐานะ Young Smart Farmer ที่โดดเด่น ทั้งยังเป็นผู้มีความรู้ความสามารถหลากหลายสาขาด้านการเกษตร โดยคร่าวๆดังนี้ เป็นผู้มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในการทำการเกษตรสมัยใหม่ นำนวัตกรรม และเทคโนโลยีมาปรับใช้กับบริบทในพื้นที่ ในการเพิ่มประสิทธิภาพทางการเกษตร และผลผลิตมีคุณภาพได้มาตรฐาน มีความปลอดภัยต่อผู้บริโภคทำให้เป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวางในระดับจังหวัดและระดับประเทศ มีจิตอาสาเสียสละเพื่อส่วนรวม เป็นผู้ประสานงานที่ดีในการประสานประโยชน์ให้กลุ่มและชุมชน เป็นผู้นำกลุ่มองค์กรเกษตร ทั้งระดับอำเภอและระดับจังหวัด เช่นประธานสหกรณ์การเกษตรคล้องใจจำกัด ผู้แทนคณะกรรมการวิสาหกิจชุมชนระดับอำเภอ ผู้แทนคณะกรรมการวิสาหกิจชุมชนระดับจังหวัด ผู้ทรงคุณวุฒิด้านการเกษตรประจำอำเภอ เลขานุการศูนย์ข้าวชุมชนระดับจังหวัด เป็นต้น เป็นผู้ใฝ่ศึกษาหาความรู้อย่างสม่ำเสมอ เพื่อพัฒนาศักยภาพตัวเอง และนำความรู้ที่ได้มาพัฒนาชุมชนและสังคม และเป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ด้านการเกษตรต่างๆ เช่นการปลูกผัก การทำบัญชีครัวเรือน เป็นต้น มีการประสานงานระหว่าง Young Smart Farmer อย่างสม่ำเสมอเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สร้างเครือข่ายด้านต่างๆ นำนวัตกรรมและเทคโนโลยีใหม่ๆ มาปรับใช้ในฟาร์มและถ่ายทอดสู่ชุมชนได้อย่างดี มีผลงานและความสำเร็จมากมายดังนี้ มีสินค้าที่ได้มาตรฐานอินทรีย์ออร์แกนิกไทยแลนด์ ซึ่งได้รับการรับรองมาตรฐานโดยกรมวิชาการเกษตร และตราสินค้าแบรนด์จิราภาออร์แกนิก ส่งผลผลิตเข้าห้องครัวโรงพยาบาลกาฬสินธุ์และส่งขายออนไลน์ ซึ่งไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาด จิราภาออร์แกนิกฟาร์มมีผลผลิตที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นฝรั่งทานผลสด กล้วยน้ำว้า พืชผัก ที่ส่งเข้าห้องครัวโรงพยาบาลกาฬสินธุ์แล้ว ยังมีผลิตภัณฑ์แปรรูปเพื่อยืดอายุและเพิ่มมูลค่าอื่นๆ เช่นพริกแห้ง กระเทียมดอง น้ำผึ้งชันโรง เป็นต้น การทำเกษตรของจิราภาออร์แกนิกฟาร์มมีผู้สนใจมาศึกษาเรียนรู้เป็นจำนวนมากในแต่ละปี ไม่ว่าจะเป็นด้านการผลิตชีวภัณฑ์เพื่อป้องกันโรค การจัดทำบัญชีฟาร์ม การจัดการสวนไม้ผล พืชผัก มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันและนำไปใช้ในฟาร์มจนประสบความสำเร็จ หลายคนที่นำไปปรับใช้แล้วสามารถส่งเข้าประกวดจนได้รับรางวัลมากมาย มีการจดบันทึกรายรับรายจ่าย จัดทำบัญชีครัวเรือน จัดทำแผนการผลิตรายบุคคลและของกลุ่มเป็นประจำ เพื่อให้มีข้อมูลที่ถูกต้องประกอบการตัดสินใจในการผลิตสินค้าอย่างมีประสิทธิภาพ มีการทดลองเลี้ยงผึ้งและชันโรงมา ห้า ปีกว่า สามารถเป็นวิทยากรด้านผึ้งและชันโรงได้ น้ำผึ้งชันโรงมีมูลค่าทางเศรษฐกิจสูงกว่าผึ้งทั่วไป และมีส่วนช่วยระบบนิเวศ เป็นตัวบ่งชี้ความอุดมสมบูรณ์ หรือมลพิษ ในพื้นที่ฟาร์ม ช่วยในการผสมเกสรพืช ผลพลอยได้คือน้ำผึ้งชันโรง ซึ่งมีราคาสูงกว่าผึ้งทั่วไป สิบถึงยี่สิบ เท่า ทำให้ชุมชนให้ความสนใจในการเลี้ยงผึ้งชันโรง ในส่วนตัวนางจิราภาพิมพ์แสงเป็นผู้มีผลงานมากมาย เป็นที่ยอมรับของสังคม และเป็นที่ประจักษ์ ในรูปแบบกลุ่มก็มีผลงานมากมาย ทั้งในฐานะประธานกลุ่มและฐานะคณะกรรมการ มีรางวัลมากมายดังนี้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลชนะเลิศในการประกวดศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนดีเด่นระดับจังหวัด ระดับเขต และรางวัลรองชนะเลิศลำดับที่หนึ่งระดับประเทศ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลชนะเลิศในการประกวดวิสาหกิจชุมชนดีเด่นระดับจังหวัด และรางวัลชมเชยระดับเขต ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลชนะเลิศในการประกวดศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนดีเด่นระดับจังหวัด และรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งระดับเขต นางจิราภาพิมพ์แสงตัวแทน Young Smart Farmer ของอำเภอฆ้องชัย เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของเครือข่าย Young Smart Farmer ระดับอำเภอ จังหวัด ประเทศ เป็นประจำทุกครั้งที่มีโอกาส และทางกลุ่มเกษตรกรรุ่นใหม่ ก็ร่วมกันบำเพ็ญประโยชน์จิตอาสาเป็นประจำ มีการดำเนินงานเกี่ยวกับการอบรม ศึกษาดูงาน และแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกภาคีเครือข่ายเป็นประจำ สามารถนำความรู้ที่ได้มาปรับใช้ในพื้นที่ได้อย่างเหมาะสม และถ่ายทอดความรู้ให้แก่ผู้สนใจด้านเกษตรอยู่เสมอ เช่นเป็นวิทยากรประจำศูนย์เรียนรู้ วิทยากรร่วมกับสาธารณสุขอำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เป็นต้น และนำความรู้ที่ได้มาจัดทำแผนการท่องเที่ยวเชิงเกษตร ร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ เพื่อเป็นการกระจายรายได้สู่ชุมชน เกิดความสามัคคีและเกิดความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในการพัฒนาและต่อยอดอาชีพการเกษตรให้เกิดความยั่งยืน มีกระบวนการผลิตที่อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมเช่น การนำ บี ซี จี โมเดลมาปรับใช้ การปลูกพืชหมุนเวียน การผลิตปุ๋ยหมักจากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร การเลี้ยงผึ้งและชันโลงช่วยการผสมเกสร เป็นต้น สวนจิราภาออร์แกนิกฟาร์ม นอกจากเป็นแหล่งเรียนรู้สถานที่ศึกษาดูงานและศูนย์ประสานงานให้แก่ชุมชนแล้ว ยังเป็นศูนย์กลางข้อมูลแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรของชุมชน สามารถสร้างรายได้ให้กับสมาชิกในชุมชนและชุมชนใกล้เคียง ทำให้ชุมชน เยาวชน นักเรียน นักศึกษาและผู้สนใจ ได้เห็นความสำคัญของการทำการเกษตรควบคู่ไปกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ทำให้เกิดการพัฒนาอย่างมั่นคงและยั่งยืน ขอขอบคุณหน่วยงานราชการ องค์กรต่างๆ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชน และพี่น้องยังสมาร์ทฟาร์เมอร์ ที่ให้โอกาสในทุกด้าน พร้อมร่วมปฏิบัติงาน และสนับสนุนการปฏิบัติงานให้สำเร็จเรียบร้อยด้วยดีเสมอมา มาณโอกาสนี้